สีขาวครับ ขยับม้า สีแดงใช้เรือ ผูกเบี้ย สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินม้าอีกครั้ง ฝั่งสีแดงครับเอาเบี้ยกิน สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวดันโคนเข้าไป ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวทิ่มลุก สีแดงถอยขุน สีขาวจึงเอาโคนแลกม้า สีแดงใช้เรือกิน สีขาวถามต่อเรือ สีแดงกินแลก สีขาวตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินเข้ามุม ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวไม่แลกครับ เดินเรือ ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวหลบตานี้ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน สีขาวครับผม ทิ่มเบี้ยแลกโคนเลยนะครับ สีแดงกินแลก สีขาวใช้เบี้ย สีแดงใช้ม้า สีขาวกินอีกครับ ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่ง สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวครับกินเบี้ย สีแดงใช้โคน สีขาวเอาโคนตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกินรุก สีแดงใช้ม้า สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวเปิดม้าออก ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเรือเช่นกัน สีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวกินครับ สีแดงกิน สีขาวเอาเรือครับผมจับเบี้ยไว้ ฝั่งสีแดงครับ กินหงาย สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้โคนทิ่มรุก สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงใช้เรือครับ กินเรือ สีแดงใช้เรือกินคืน สีขาวใช้ม้าครับ กินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือกดม้า สีขาวขยับเรือมายึดครอง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินม้าตามเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวครับผม กินเบี้ยจับเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า ตีรุก สีขาวจึงเอาขุนชิดเรือ สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดง กินม้า สีขาวใช้ขุน ฝั่งสีแดงเดินม้าอีกตัว สีขาวจึงขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงปิดเกม รุกจน